โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องครอบครัวอินดีมทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเกมชัยสิทธิ์ตันติพงษาวันนี้รู้สึกได้รับเกียรติมากๆนะครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ก้อง อรรฆรัตน์ นิติพนนะครับ ประธานบริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัด เพราะผมเชื่อว่าวิกฤตแบบนี้มีหลายคนมากที่อยากจะมีรายได้ และผมเชื่อว่าอินดีมตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ โอเค พี่ก้องสวัสดีครับพี่ก้องฮะ
สวัสดีครับน้องเกมสวัสดี
อยากทราบว่าพี่ก้องมีส่วนสำคัญยังไงบ้างในการที่พี่แบบ คือพี่เป็นผู้บริหารที่เนี่ยพี่ดูแลตรงไหนยังไงบ้างฮะ
โดยตำแหน่งผมเป็นประธาน
ครับ
แล้วก็เป็น1ใน4ของกลุ่มผู้ก่อตั้ง
ครับ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราวางเป้าหมายว่าอยากให้อินดีมเป็นแบบไหน
ครับ
จะไปด้วยกลยุทธ์อะไรสิ่งที่ยากที่สุดก็คือวันแรกที่เราเริ่มก่อตั้งเมื่อเกือบ3ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ว่าอยากให้อินดีมเป็นอะไร
ครับ
อยากให้อินดีมทำเพื่อใคร อยากใช้ระบบแบบไหนบ้าง
ครับ
และทำอย่างไรให้มันถูกต้องถูกใจถูกกฎหมายฮะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำไอ้ธุรกิจแบบเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่พูดตั้งแต่วันแรกพูดไปมันก็เหมือนโม้ว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นธุรกิจของทุกคนไง จริงๆสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกๆอย่างเนี่ยก็คือ
ครับ
สมาชิกทุกๆคนนะเพราะสมาชิกทุกๆคนที่สำเร็จแล้วก็นำความสำเร็จนั้นนะไปสู่คนอื่นๆแล้วก็ส่งมอบต่อไปเรื่อยๆมันถึงจะเป็นคำว่าธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์ที่อินดีมเป็นอย่างทุกวันนี้ครับ
ทีนี้พี่ก้องครับอยากทราบมากคือตอนนี้ยอดมันเติบโตสวนกระแสแล้วก็ทิศทางเนี่ยรู้สึกว่าอินดีมก็เติบโตอ่ะพี่
ครับ
การจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็จะแบบมันจะได้จริงตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมในอีกกี่ปีอินดีมจะเข้าไปอยู่ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ฮะ
ในฐานะคนบริหารพร้อมกับทีมงาน
ครับ อืม
มันคือเป้าหมายที่จะเราเดินเข้าไป
ครับ
นั่นหมายความว่างั้นเข้าไปเพื่ออะไรในตลาดหลักทรัพย์หนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะมีทีมงานที่เข้มแข็งขึ้น
ครับ
บริษัทน่าเชื่อถือได้มากขึ้น
ครับ อืม
สามารถไปต่างประเทศได้ เร็วขึ้น
ครับ
และสำคัญที่สุดก็คือว่ามีเครื่องมือทางการเงินในบางอย่างเพื่อทำให้บริษัทสามารถที่จะเติบโตได้อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะทำเป้าหมายยังคงเป็นเป้าหมาย
ครับ อืม
เรายังคงจะเดินไปสู่สิ่งนั้น
ครับ
นั่นหมายความว่าจะเดินสู่สิ่งนั้นได้คือ องค์กรตรวจสอบภายในต้องดี
ครับ
ระบบบัญชีต้องดี business model ต้องดี
ครับ
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าพร้อมเมื่อไหร่
ครับ
พร้อมเมื่อทุกคนพร้อมจะไปกับเรา
ครับ
นั่นหมายความว่าแต่เราทำอยู่บัญชีเราเป๊ะ
อืม
ทุกอย่างเราเป๊ะระบบบริหารองค์กรตรวจสอบภายในเราเป๊ะแต่นั่นหมายความว่ามันจะดีต่อเมื่อยอดขายมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันโอเค
ครับ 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 ครับ
อันที่สองทุกคนต้องพร้อมที่จะ มันมีความซับซ้อนในการทำงานมากยิ่งขึ้นเพราะจะเป็น Public Company เนี่ยนั่นหมายความว่าทุกอย่างต้องตรวจสอบได้นั่นหมายความว่าทีมงานของเราจะต้องมีความสามารถและสมาชิกของเรา
อืม ครับ
รับได้กับการตรวจสอบที่มากพอแต่ถามว่าไปไหมไปแน่
ครับ ครับ
มีบริษัทที่เข้าได้แล้วยังในบริษัทเครือข่ายที่อยู่ในตลาดมีแล้วอินดีมหลังเนี้ยบ้านของเราเนี่ยมันจะมั่นคงขึ้น มันจะเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมีเครื่องมือทางการเงินที่ลงทุนได้สะดวกขึ้น
ครับ
มันมีบุคลากรใหม่ที่จะเข้ามาเพราะว่าคนเก่งๆก็คงอยากจะอยู่บริษัทที่เป็นมหาชน
ครับ
อันนี้คือในแง่นี้คืออันนั้นเราไปแน่
ครับ
มีคนที่ทำได้แต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันจะไม่สะใจเท่ากับ ความรู้สึกผมนะที่วันนั้นก็คุยกับ พี่โจคุณโอมและคุณตรงอ่ะมันจะไม่มันและสะใจเท่ากับเหมือน LPF อ่ะ
มันคืออะไรพี่
LPF ก็คือถ้าเดือนกว่าที่เราคุยกันแล้วนั่นหมายความว่าเราจะตั้งบริษัทอีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือว่า อินดีมโฮลดิ้ง
ครับ
นั่นหมายความว่าในสิ่งที่อยากจะตอบแทนเนี่ย คนที่เดินทางร่วมกับเราเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า founder เป็นเหมือนกับ angel เป็นเหมือนกับอะไรที่เดินทางร่วมกันเนี่ยคือแพ็ค LPF เนี่ยและเรา ให้ หุ้นที่จับต้องได้ของ อินดีมโฮลดิ้ง
อือหือ
และเก็บมันไว้รักษามันไว้เป็นเหมือนพระเครื่องสักอันนึง
<laughs>
ที่เหมือนได้มาฟรีๆแล้วเก็บเอาไว้นะ
ดูศักดิ์สิทธิ์มาก
ใส่ตู้เอาไว้เนี่ย
มันได้ยังไงพี่มันได้ยังไงอ่ะ
และ10 ปี 5 ปี 8 ปี 10 ปีหลังจากนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นมูลค่าที่เข้าตลาดได้แล้วเขาเรียกว่า PE ตัวเลขของ founder กับตัวเลขของเนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันสะใจแล้วมันคุ้มกับทุกคนมากๆยกตัวอย่างเช่นรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
ชื่อพี่เล้งเอ็มเฟกเมื่อสัก10 ปีกว่าปีที่แล้วอ่ะแกก็ก่อตั้งบริษัทแกไม่ได้มีตังค์นะแกเล่าให้ผมฟังณวันนั้นวันที่แกเพิ่งเป็นวัยรุ่นแล้วกันอายุ20กว่าๆแกอยากจะ
ครับ
run บริษัทที่เป็น tech company บริษัทหนึ่งแล้วก็ตังค์มีไม่เยอะ
ครับ
บริษัทนั้นใช้เงินลงทุนประมาณ10 ล้านบาท
ครับ
แกมีเงิน2 ล้านบาทแกเอาเงิน8 ล้านบาทเนี่ยไปขอกับ บริษัทที่แกรู้จัก บริษัทนั้นน่ะใช้เงิน8 ล้านบาทในการลงทุนตั้งแต่วันแรกให้กับของพี่เล้ง
ครับ
และไม่ถึง10 ปีพี่เล้งใช้เวลา6 ปีในการนำพาบริษัทนั้นเข้าสู่ตลาด ให้ทายว่าเงิน8 ล้านบาทนั้น มันกลายเป็นกี่บาท
8 ล้านบาทกลายเป็นกี่บาท6 ปีนะ
8 ล้านวันนั้นกลายเป็น 1,560 ล้าน
<laughs> เป็นเท่าไหร่นะ
1,560 ล้าน
จาก8 ล้านเหรอ
แต่แค่จะบอกว่าอย่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคือตรงที่ว่าไอ้เนี่ย
กี่เท่าอ่ะพี่ก้อง
มันเรียกว่า PE ไงมันถึงเป็นตัว PE ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่า
แม่ง 200เท่าเกือบ 200เท่า
คนถ้าไปดูประวัติของสตาร์ทอัพเนี่ยคนที่ลงหุ้น หมายถึงว่าคนที่มีหุ้นแล้วกันนะ
ครับ
ของ Facebook ในช่วงแรกๆหุ้นแรกๆของ
โอ้โห
Microsoft คือรู้อะไรไม่รู้สู้รู้งี้ไง
เออ
เขาเรียกว่าบริษัทหนึ่ง ที่อยู่ในสตาร์ทอัพเดียวที่เขาเป็น investor ที่เป็นบอกว่ามีหุ้นอะไรพวกนี้ฮะลองไปดูฮะ
ครับ ครับ
SoftBank อะไรต่างๆพวกนี้นั่นหมายความว่าเขาก็หาในสิ่งที่
ครับ
มาวันเนี้ย ที่มันเป็นอย่างเนี้ย เราได้ถือความเป็นเจ้าของร่วมกัน
ครับ
มีใบหุ้นผมว่าอันเนี้ยมันแซ่บ
อืม อ๋อ
เพราะงั้นสิ่งที่ อินดีมโฮลดิ้งจะทำอะไร
ครับ
เราก็ เอาส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ยเพราะว่า อินดีมโฮลดิ้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่มีอินดีมของเราเนี่ยอินดีมกรุ๊ปอยู่ข้างล่างอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ไปลงทุนในสิ่งที่ต้องลงทุนก็คือว่าลงทุนในอินดีม
ครับ ครับ อืม ครับ
ให้เรามีแพลตฟอร์มที่เจ๋งขึ้น
ครับผม
ไปลงทุนในธุรกิจ คนสูงอายุ
ครับ
healthcare skincare สูงอายุไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีครับซึ่งก็คือว่าโลกของการเงินดิจิตอลไปลงทุนในกัญชา
ครับ เออ
ฮะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำหมายความว่าอะไรที่เป็นโอกาสเป็น
ครับ
future เนี่ยเพราะผมเชื่อว่ามาวันเนี้ย ผมรู้มากกว่าเดิมแล้วว่าอินดีมกรุ๊ปเนี่ยจะไปยังไง
ครับ
และหมายความว่ามันไปแน่ มันมั่นคงแน่
อืม ครับ
เราเลยอยากจะเปิดอินดีมโฮลดิ้งขึ้นมาเพื่อว่าเอาโอกาสเนี่ยที่มันเข้ามาหาเราตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็จัดสรรประโยชน์ที่ว่าเนี่ย
ครับ
เข้ากับคนที่มีหุ้นกับเรา
ครับเป็นสิ่งที่อินดีมอยากให้แล้วกันและในอนาคตอาจจะแบบระเบิดโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแบบโหยิ่งใหญ่เลยคราวนี้
มันใกล้ชิดกว่ารู้สึกว่าเราได้เดินทางเราเปลี่ยนสถานะแล้วกัน
เออใกล้ชิดใกล้ชิดกว่า ครับโอเค
เราได้พูดว่า
ตอนนี้นะพอพี่ก้องพูดถึง LPF เนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนมากอะพี่ตอนนี้ที่แบบก็
มันเป็นสิ่งที่ทางผู้บริหารอยากจะให้มากกว่า
ครับ
ซึ่งจริงแล้วมันก็คือมันก็เป็นแพ็คหนึ่งแต่แพ็คเนี่ยมันมีความเป็นอนาคตอยู่ในนี้
อืม ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมกันอยู่ในตอนนี้ก็คือว่ามันพูดได้อย่างเต็มปากมากขึ้นว่า
ครับ ครับพี่
เราเป็นของกันและกัน
เออ
เพราะเรามีใบหุ้นที่เรามอบให้
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วหมายความว่างั้น
ครับ
future ก็คือว่าเรื่องราวของอนาคตที่เราอยากจะไปเอี่ยวในทุกอุตสาหกรรมแล้วมันก็คือสำคัญสุดคือเราจะมีอนาคตร่วมกันว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกัน
ครับพี่
ครับแล้วเราจะมีอนาคตร่วมกัน นี่คือสิ่งที่อยากให้แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับไม่ได้ขายของนะฮะ
มัน ครับ
นั่นหมายความว่าเดือนนี้ ตัดสินใจซะตอนนี้
<laughs> จอร์ด
อย่าเพิ่งเดี๋ยวจอด
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยว
ซาร่าตกใจจอร์ด <laughs> เหลือเท่าไหร่นะพี่เดือนนี้
35,000ป่ะ
35,900
35,900 ถ้าจบจากเดือนนี้ไปเป็น
35,900
39,000 ถามว่า
ครับ
คุ้มไหม
เออ
ล่าสุดเพิ่งไปสัมภาษณ์ชานมไข่มุกยังตั้ง 55,000 เนี่ยลงทุนชานมไข่มุก
โอ้ช นมไข่มุก55,000
55,000
อ๋อ55,000นี่เฉพาะค่าแบรนด์นะพี่นะ
ค่าแบรนด์อ๋อได้อุปกรณ์ทำชานมไข่มุกอีกก็แล้วแต่ว่าแต่คนจะชอบแบบไหนแล้วกันนี่คือโลกของใช้คำว่า
ค่าของนิดหน่อย ครับผม ครับ
ROI แล้วกัน
อ๋อ
Return of Invest สิ่งที่ลงทุนไปในด้านของแรงทรัพยากรเงินมันเป็นยังไงถ้าถามว่าอินดีมถ้าผมในฐานะนักลงทุนนะ
ครับ ครับ
ROI คือ Return of Invest ที่เป็นตัวเงินเนี่ยน้อยมาก
ครับ
35,900
โอ้โหตั้งใจทำจริงๆเดือนแรกก็คืนทุนพี่ก้องคือคนอยากสำเร็จก็จริงแต่มันก็ต้องมีตัวอย่างสำเร็จให้คนอื่นเขาเห็นถูกไหมที่อินดีมมีคนสำเร็จเยอะขนาดไหนพี่
ครับ โอ้โห เอาหลักล้านแล้วกันนะ
ครับ
มีรายได้หลักล้าน
อ๋อ
ซึ่งผมเองใช้
ครับ
คำพูดนี้เลยนะ ผมเองพี่โจ้คุณโอมคุณตรงเนี่ยได้โอนเงินอ่ะได้จ่ายตังค์ให้เขา
เออ เออ
เกินล้านเนี่ย40 กว่าคนนะ
40กว่าคน
ฮะ คนที่มีได้มากสุดก็คือ40 ล้าน โอนกันเห็นเนี่ย ส่งไปเห็นเนี่ย40
40 ล้าน
ล้านก็มี
คือจังหวะที่โอนไปอ่ะพี่ก้องแทบจะไปคุยกับเขาแล้วว่าคุณกับผมแลกตำแหน่งกันไหม 40 ล้าน
ทุกคนรู้อยู่แล้วเกินล้านเนี่ยมี40กว่าคน
โอ้โห
ผมว่ารายได้หลักแสนนี่เป็นร้อยป่ะ
กี่คน
ก็คือความสำเร็จมีจริงๆ
ครับ
ฮะอันเนี้ยคือและใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
ครับ
ก็หมายความว่าเงินลงทุนก็คือเปิดสมาชิก
ครับ
ฮะใช่ไหมฮะได้จริง
ครับ
โอนจริงสำเร็จจริงมาบอกเล่าจริงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ควรแล้วสำหรับทุกๆคนที่รับตรงนั้น
อืม ครับ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการตอบแทนที่จะบอกตั้งแต่วันแรกว่าเราจะเป็นบริษัทของคนไทย
ครับ
ที่มั่นคงเราจะเป็นของคนไทยที่ทำให้ทุกคนภูมิใจ
ครับ ครับ
เราจะไม่พลาดเรื่องเงินเราจะให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่ร่วมเดินทางกับอินดีม
ครับ ครับ
การที่ได้รับเงินทุกสัปดาห์เป็นสิ่งที่เขาคู่ควรกับความพยายาม
อืม ครับ
ที่เขามีแล้วนั่นหมายความว่าเขาเลือกได้ตั้งหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อแต่เพื่อนๆสมาชิกพี่น้องทุกคนเลือกอินดีมผมก็ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ อืม
นั่นหมายความว่าแล้วกว่าจะได้สมาชิกกว่าจะได้รายได้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับความตั้งใจ
ครับ ครับ
ผมว่าทุกๆคนคู่ควรแล้วเรารู้สึกดีใจว่าอ๋อ
ครับ ครับ
มีคนสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ครับ
มีคนที่ปลดหนี้ได้มากยิ่งขึ้นมีคนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้หน้าที่ของเราเองแหมอินดีมเติบโต
ครับ
111% ธุรกิจอื่นผมเนี่ยติดลบ
โอ้โห
1,000%
พี่ก้องถามเลยแล้วคนที่แบบคือภาพความสำเร็จอะใครก็อยากได้อะพี่แล้วมันเหมาะกับใครบ้างธุรกิจนี้คือกลุ่มคนแบบจะเข้ามาทำอะมีโอกาสสำเร็จไหมต้องเรียนสูงไหมต้องบ้านรวยไหมต้องเก่งเทคโนโลยีไหมต้องยังไงบ้างพี่ว่าเหมาะกับใครบ้าง
ผมว่า ถ้าในความคิดผมนะไอ้เรื่องพวกนี้ไอ้เรื่องดราม่าทั้งหลายว่าเราไม่มีความไอ้เรื่องแบบ
อืม ครับ
เรื่องน้ำเน่าแต่ก่อนเนี่ย
อืมอืม
กูไม่ได้มีต้นทุนชีวิตไม่ได้มีการศึกษา
เออ ครับ
อยู่ต่างจังหวัด
อืม
ไม่ได้มีรู้จักคนเยอะแยะ
ครับ
นั่นหมายความว่าสมาชิกอินดีม เป็นร้อยเป็นพันคนเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
ครับ
ต้นทุนชีวิตการศึกษาหรือทุนต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะสำเร็จ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าขอให้คุณเปิดใจและคิดที่จะทำนั่นแหละนั่นหมายความว่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ตกลงกับตัวเองแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีอนาคตที่ดีขึ้น
อืม
หรือคนที่อยากจะทำอะไรเพื่อครอบครัวของเราหรือคนที่เรารัก
ครับ ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะถ้ายังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเก้ๆกังๆหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ย
เออจริง
คือคนสำเร็จเขามีแล้วไง
ครับ
ถามว่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทุกคนที่คิดว่ารายได้อีกช่องทางหนึ่งสำคัญ
ครับ
เหมาะสำหรับทุกคนที่ว่าอยากจะทำธุรกิจในแบบที่มีเพื่อน
ครับ
มีโค้ช
ครับ
มีคนมาสอน
ครับ
มีคนที่จะมาปูทางถ้าอินดีมเนี่ยมีคนพร้อมที่จะแทบจะจับมือเลยว่านี่นะทำคอนเทนต์แบบนี้นะหาแบบนี้นะเรียนรู้แบบนี้นะ
เออ ครับ
mindset แบบนี้นะ มันไม่มีอะไรที่จะมีแบบผมไม่มีอะไรที่มันจะอบอุ่นกว่านี้อีกแล้วอะ
ครับ
ใช้คำว่า ซื้อของมาขายในตลาดบางทียังลงทุนเยอะกว่านี้เลยนะ
เออจริง
แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราและครอบครัวได้
อืม
ถามว่ามันมากเกินไปที่จะเสี่ยงหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าคุณเอาอนาคตของคุณหรือเอาสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาเทียบกับอะไร
อืม
สำหรับผมนะถ้าเป็นผมนะ ก็
อ่า
39,000 แลก45 ล้าน
<laughs> เออว่ะจริงจริงจริง
39,000เอาไม่ต้อง35 ล้านอะเอาแค่ล้านหนึ่งก่อนแล้วกันเอาไม่ต้องล้านหนึ่งอะเอา
ล้านหนึ่ง 500,000
500,000ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะพูดสูตรสำเร็จของการทำธุรกิจนะครับธุรกิจใดๆในโลกนี้หรือในประเทศนี้นะครับ
อ่า ครับ อืม
มีคำคำหนึ่งคือว่ายอดขายหรือ revenue
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือ gross profit
ครับ
คือค่าใช้จ่ายก่อนหักต้นทุน
ครับผม
ถึงจะไปเป็น net profit คือบรรทัดสุดท้ายของกำไรที่ว่านี่นะครับ
โอ้โห เหลือเท่าไหร่
100% เนี่ยเหลือ15 บาทหรือ20 บาทคือ 20% นี่เก่ง
คือเก่งแล้วใช่ไหม
มัชรูมกำไร 9% บริษัทในตลาดเฉลี่ยประมาณ 8% อันนี้คือ net profit นะ นั่นหมายความว่าอยากมีรายได้แสนหนึ่ง อยากมีรายได้แสนหนึ่งนะ
อ่า
เหลือเข้ากระเป๋าแสนหนึ่งนะ
ครับ
ต้องขายของให้ได้1 ล้านบาท
โอ้โห
1 ล้านบาทผมเปิดร้านข้าวต้มยอดขายล้านหนึ่งผมมีลูกน้องคือมีพนักงาน25 คน
ครับ
มีสต็อกของซื้อไปประมาณเงินสดประมาณ 400,000 บาท
ครับ
ค่าเช่าล่วงหน้าลงไปแล้วกับค่าลงทุนตกแต่งอีก2 ล้านบาท
โอ้โห
บางเดือนได้ 400,000
เป๊ะ
หมายถึง 400,000 หมายถึงยอดขายนะเว้ย
<laughs> นึกว่ากำไร
ถ้าโควิดตอนนี้นะเหลือเดือนละ
80,000
80,000 ติดลบกับการทำอินดีม มาตัวเปล่าๆพร้อมกับใจที่มุ่งมั่น
เออ
LPF
ครับ
มาเดินร่วมกัน
ครับผม
จับมือด้วยกันไปลงทุนในอนาคตร่วมกัน
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันแซ่บ
เออ
มัน
ครับ
ลุ้นกว่า
ครับ
ไม่ต้องหลับตา5 ปีแป๊บเดียวนี่ผมหลับตาอินดีมแป๊บเดียว3
เออ
ปีแล้วอ่ะ
เออจริงจริงจริง
ยังจำวันแรกได้เลยฝากไปยังสมาชิกแล้วก็พี่น้องอินดีมนะครับผมรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้
ครับ
มันหนักสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นด้วยความกังวลใจขอบคุณมากที่มาร่วมเดินทางกับอินดีมขอบคุณมากที่กำลังจะตัดสินใจที่มันจะมาเดินร่วมกับอินดีมผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเตรียมมา3 ปีสิ่งหนึ่งที่เรามีสิ่งหนึ่งที่เรามีแบรนด์มีทีมงานมีสินค้ามันอาจจะเป็นช่วยเป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่แบ่งเบาความกังวลใจแบ่งเบาธุรกิจแบ่งเบางานที่มันมีอยู่ตอนนี้ให้อินดีมเนี่ยเป็นรายได้ที่2เป็นธุรกิจที่3ของใครหลายๆคนผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันเป็นความมั่นคงแล้วกันว่าต่อจากนี้ไปครอบครัวของเราไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นครอบครัวเรายังคงอยู่ได้ธุรกิจยังอยู่ได้เราดูแลธุรกิจได้แต่สำคัญที่สุดนะฮะ
อืม ครับ
LPF ตั้งใจจะทำสิ่งนี้จริงๆพวกผมก็ตั้งใจจะทำสิ่งนี้จริงๆฮะ
ครับ ครับ
ก็ผมว่า อินดีมโฮลดิ้งเนี่ย
ครับ
ก็จดใกล้เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะลงทุนในทุกสถานการณ์
ครับ
พร้อมที่จะไปมองอนาคตร่วมกัน
อืม
สำคัญคือ สมาชิกทุกคนพี่น้องทุกคนพร้อมจะเดินร่วมทางกับเราหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับพี่
ที่อยากจะบอกจากใจก็คือว่ามันคือความจริงแล้วตั้งใจที่จะทำอินดีมจริงๆถ้าหลายคนที่มามีหลายคนหรือบริษัทแล้วคนบอกว่าไอ้ก้องมันไม่ได้ทำหรอก
ครับ ครับ เออ
มันเขาจ้างมันมา
ใช่ <laughs> นี่
ถ้าใครที่เป็นอินดีมจริงๆจะรู้ว่าผมยังคงอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนและทำทุกอย่างเพื่อทุกคนจริงๆฮะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าตั้งใจทำจริงๆกับอินดีมและตั้งใจทำ
ครับ ครับ
LPF จริงๆและพร้อมที่จะให้อินดีมและอินดีมโฮลดิ้งเนี่ยมีอนาคตร่วมกันของเราจริงๆอะไรที่เป็นโอกาสอะไรที่ทำให้ทุกคนสำเร็จ
ครับ
เราจะทำระบบของเราให้ดีขึ้นสินค้าให้ดีขึ้นฮะแล้วก็พัฒนาสมาชิกทุกคนให้เติบโตขึ้นอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจจะทำครับ
อืม ครับ ครับผม พี่น้องทุกคนนะครับอินดีมไทยแลนด์ขอให้สมาชิกทุกคนรวมถึงพี่ก้องด้วยขอให้มีความสุขมากๆนะครับเราจะลุยวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วหลังจากวิกฤตนี้เราจะแบบเติบโตประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
ครับ โมทนาสาธุ
โอ้สาธุนะฮะขอบคุณ
ก่อนจะจากกันมี3คำที่อยากจะบอก
เชิญครับพี่ก้อง
จำเอาไว้ให้ขึ้นใจนะฮะมันเป็นบทสวด ที่ก่อนนอนแล้วจะเจริญ
ครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วจะเจริญพนมมือ
พนมมือฮะพี่ๆน้องๆพนมมือครับ
แล้วท่องในใจพร้อมกัน L
L
P
P
F
F
ฮะ
<laughs> คุ้นๆนะพี่อันนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
L L P F นะ
เดี๋ยวหาว่าเป็นทีวีเด็กเล็ก
ท่องไว้นะ L P F ตื่นมาคุณจะได้ไปด้วยกันกับเราโอเคพี่น้องมีความสุขมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับ